นั่ง
เท่าไหร่นะพี่ก๊อฟเท่าไหร่วะ300,000เท่าไหร่
390,000มาค่ะเชิญค่ะ
โอ้ยทุกคนสวยจัง เดี๋ยวนั่งก่อน
เออใช่อาจารย์นั่งให้มันสูงหน่อย
5 โมงเออละ ยังไม่5 โมงเลย
ฮะจริงเหรอ
ยังไม่5 โมงฝนตกไม่ให้อาหารปลา แล้วคนแล้วก่อน
อุ้ยออร่าว่ะ สวย
ว่าแม่อันนี้วันนี้ตาสวยนะตาโทนชมพู
แป๊บนึงซื้อผมก่อน
หวีทำไมล่ะไม่ต้องหวีลงเดี๋ยวก็ต้องอันนี้แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวหวีอันนี้แล้วเดี๋ยวมันโดนอันนี้นะมันจะโดน
โอ้ยสวยอยู่แล้วโอ้
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไอแปรงอ่ะมันจะโดน
เครื่องสำอาง
เฮ้ยเหมือนพี่กิ๊กเลย
กิ๊กไหนอีกอะอ๋อทัวร์เจนี่เหรอ
กิ๊กมายุรีกิ๊กวายุรีอ่ะ
อ๋อทัวร์
กิ๊ก
อ๋อพี่กิ๊ก มีความออร่าทางธรรมออกมา เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้ใส่วิกเลยฟอร์ด
เฮ้ยสวยว่ะเจ๊ไม่ใส่วิกก็สวย
เดี๋ยว ขอใส่วิกใส่อะไรก่อนนะคะทุกคน
งานฟ้า
กี่โมงแล้วคะเนี่ย
ถือนาฬิกาอยู่อ่ะ
ยังไม่5 โมงเลย
ไม่ใช่อยากรู้เท่าไหร่นะ
เขาจะตั้งเวลาเขา
จะหมุน
อุ้ยเจ๊ออร่ามาก
จะตั้งเวลา
ดูที่เท่าไหร่ละ
16:44เจ๊ดู
16
สวยเนาะ
พี่16
เออสวยเนาะเออใช่แต่แล้วก็เออฟอร์ดถ่ายตอนใส่วิกอะไรให้บ้างได้ไหม
เออสวย
16เท่าไหร่
ล่ะอยากมีรูปลงอยากอะไรกับเขาบ้างเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มีรูปลงแบบว่าตอน
ได้
16เท่าไหร่
ขอโทษนะคะ
เนี่ยแม่ลองเห็นสวยแค่แต่มันจะตรง
44 ครับ
ไม่ได้มีรูปลงตอนทำงานทำการเลยอ่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ก็ไม่ควรต้องมีหรอก
ไม่แต่ไม่เอาตอนไม่มีวิกนะ เพราะว่าลงมาแล้วมัน
อุ้ยเจ๊สวยอ่ะ
โอ้ยยังไม่ทันเสร็จอะไรเลย
สวย
ละครวุ่นวายไปหมด
นี่
ยังไม่ทันจะแล้วจะเสร็จ
แป๊บนึงนะคะ มาพี่ตา
จะวีนอะไรแท้ นี่แหละเวลาเป็นผู้หญิงก็วีนอยู่อย่างนี้แหละ วีนอยู่นั่นแหละ
ของยังไม่ทันจะแล้วจะเสร็จจะเรื่อง
พี่ตาค่ะรบกวนใส่วิกหน่อยค่ะพี่ตา
โอ้ย
แล้วมาแอบถ่าย
มันต้องลินแต่มันจะดู
เอาอีกซีวีนอีก
ไม่ต้องวีละ
อันนี้ไว้ตรงนี้
ขอให้มันได้ใส่วิกใส่ผมใส่อะไรให้มัน
พี่ตาค่ะ
อันนี้ เอ้าแต่ละคน
ไม่อาจารย์ไว้นี่เดี๋ยวหนูจะใส่วิก พี่ตาไปไหน
กระเทย
แต่อันนี้
พี่ตา
สลวนไปหมด
พี่ตาค่ะ
ไปเห็นมันสวยอะ
งั้นใครใส่ฟอร์ดเหรอไม่ได้ดิจะให้ฟอร์ดถ่ายรูป
โอเค
พี่ตาทำอะไรอยู่แป๊บนึง
มันร้องเพลงอะไรวะที่พี่พี่ชอบใส่อ่ะ
มันก็มีสีอย่างนี้
พี่ตาค่ะ
คนงามงามต้องงามด้วยความ
พี่ตาอยู่ในห้องน้ำเหรอ อ๋อโอเคเดี๋ยวรอพี่ตาใส่วิกนะ
เด่นดีอะไรอ่ะ
นี่ไงแม่
อันนั้นแหละ
เนี่ยก็มี
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดีต้องเอาเพลงนี้ลง
ตัว
ต้องหักศักดิ์ศรีกุลสตรี
799 บาท ไม่รู้เพียง
แม่
แม่ยามแม่หญิง
แม่ยิง
เออแต่มันแพง
ให้พี่ตามาก่อนครับนึง
เนี่ยสีมันก็ไม่เก๊แม่ลองนั่งดู
เย็นสดใส
แป๊บนึงอย่า เพิ่งสดใสอย่าเพิ่งอะไรกันทั้งนั้นนะแป๊บนึงรอพี่ตาก่อน
ขาวสีเหลืองสีชมพู
รอพี่ตาก่อนนะคะทุกคนรอแป๊บนึง
อุ้ยเจออร่ามากอ่ะ
เฮ้ยแต่สวยนะอาจารย์
เออ
แต่เหมือนคุณหญิงคุณนาย
เจ๊ถืออันนี้ให้หน่อยวะ
โอ้ย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวใส่วิกก่อนพี่ตามา รอพี่ตาใส่วิกอยู่
เฮ้ยคนจะแต่งตัวจะอะไรทำไมวุ่นวายจังเลย
เนี่ยถืออันนี้ให้หน่อย
สวย
ถือ
ไม่ถืออะ
เอาถือเนี่ยถืออันนี้สวยแล้ว
ไม่ถือไม่ถือมันหนักพระเขาไม่ให้ถือ
มาค่ะพี่ตา ขอโทษนะคะทุกคน
เนี่ย
ไปแล้วเหรอ
มันจะเข้าไอ้ท่าไหน
โอ้ยพี่ตาเร็วๆหน่อย
เดี๋ยวขอโทษนะคะ
คนอื่นเขาทำงานกันนี่ทำทรง
เออ
เข้าลงเลยครับ
โอ้ยระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมาข้างหน้าเยอะจัง
ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ตาอย่าเพิ่งปล่อยเอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็ไปโดนไอ้นี่ไปแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยว
เอออย่างงี้ เออไม่ได้ไม่ได้
พี่จอต้องเอาลงเอาลงไปเยอะๆก่อนเดี๋ยวหนูจัดการเองเอาลงไปกลางกลางเลยหนึ่งสองสาม
มันหลวม
เดี๋ยวเพิ่งปล่อยนะ จับไว้ก่อนนะ
เอออย่างนี้ได้อันนี้ถูก
โอเคเพิ่งปล่อยหนูปล่อยเลยเดี๋ยวจัดการเอง
อันนี้ถูกต้อง
โอเค
เอ้ย
ได้ค่ะหนูจัดการค่ะ
ต้องให้แน่นเลยนะเพราะเดี๋ยวมีกาบ
ป๊าด
ถ้ากราบแล้วหลุดนะพี่ก๊อฟ
ท่าน
พี่เตรียมโดนโบยแน่
โบยหลังอานเลยเหรอ ดิฉันต้องโบยหลังอานเลยเหรอ
ไม่ร้านไหน
พี่ป๋อมเห็นถ่ายบ้างเลย
ถ่ายแล้วถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวพี่ไปแคปเอา
ไม่เอามันไม่สวย
โอ้ยกล้อง 17 Pro Max นะครับ
ไม่เอาใหญ่ มันไม่สวย
ให้ดู
เออ
ทำซื้อของ
ผมข้างหน้าผมเสีย
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง
เขาทำงานอยู่ โอ้ย
เรื่องวีนอีกแล้ว
รู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
วีนอีกแล้ว
เขาทำอยู่อะไรอยู่จะไป ติเตอะว่าชมกัน
เออชอบแล้วเกินคิ้วเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง
6 โมงแหละ
เฮ้ยหมอเหรอ
ยังเขาว่าไป
โอ้ย
นัดทีมงานกัน6:30ไง
เออประมาณนั้นแหละ
นัดทีมงาน6:30
6:30
นี้ก็อาจจะมีเล็กๆหน่อย
พระพระสวดกี่โมงทุ่มเหรอ
การเขาไม่รู้
กว่าก็จะ6 โมงแหละ
ถ้าหนองคายก็ทุ่ม 40
ไปกินข้าว
พี่สวย
ใช่พระสวดเที่ยงคืน
โอ้
อันนี้พระเข้ามาเยอะ
ถ่ายแบบตอนถ่ายบ้างดีหล่อๆเอาหล่อๆ
ถ่ายให้เยอะแล้ว จริงถ่ายแบบโดนวีน
พี่ สวยอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายโดนวีน
ตอนเขาไลฟ์สดเราก็ส่งอะไรให้เยอะแล้วเราก็คอมเมนต์เราไปอ่านแล้วเนาะ ใครหรอ แล้วก็สนับสนุนเต็มที่เนี่ยเราก็ส่งดอกไม้ส่งใจส้มอะไรให้ ให้พี่ก๊อฟเหรอ ให้ใครงง มันพูดอะไรงง
เตรียมวิ่งแล้ว
วีนนะ อย่าวุ่นวายเยอะมันเสียสมาธิในการทำงาน
โอ้ย
ให้มันเสร็จก่อนอะไรก่อน
เฮ้ย
การแต่งตัวมันต้องใช้สมาธิ
จริงชอบปีน
เฮ้ยเฮ้ยออร่ามากอ่ะ สวยอ่ะ แต่ผมข้างหน้าแตกไปอ่ะ
แป๊บนึงอย่าพึ่งสิโอ๊ย แป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเอากาวก่อนนี่นะคะที่ฉันขอ
พอแล้วนะพี่ก๊อฟกว่าจะโดนด่าแล้ว
ตาไปเอาสีทองมา
เอาอะไรอาจารย์
คอลลาเจน
เออสีทองมาชง
เดี๋ยว
ตรงน้ำเย็นในแก้วอยู่เนี่ย
ทองมา
ทองมา
สีทองกับสีแดง
อยากได้คลิปดำตรงนี้จังเลย มาค่ะ เพื่อให้มันอยู่
หุยปลิว
ไม่เปรี้ยวเลื่อนให้หน่อยเลื่อนให้เขาหน่อย
อ๋อไม่ฟิว จะมาปรุงมาปิวมาแปะอะไรแบบนี้ป่ะ
แล้วฉันทำอะไรนี่เลิกเย็นทุกอย่างเลยนะฝนต้องตกตลอดทุกสิ่งทุกอัน
เลิกเย็น
เมื่อวานก็ไม่เห็นจะตกนี่จะใส่น้ำเย็น
อันนี้เขาเรียกว่าเลิกเย็นใช่ไหมอาจารย์
ไม่เอาไม่ล้าง
นี่นะคะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เออใช่พี่อยากให้มันเห็นสีตรงสีตาสวยๆบ้างนะ
ใช่ใช่อยากให้มันปิด
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้พี่ฟอร์ดถ่ายสีตรงสีตาอะไรให้มันสวยๆบ้างพี่ฟอร์ด
สวยดิ
เราต้องนั่งแบบ
อาจารย์ต้องนั่งอีกอันนึงอาจารย์ลุกคนต่ำไปหนึ่งสองสามอ่ะนั่งมา ปึ๊บ เออ
เฮ้ยออร่ามาก
ถ่ายให้หน่อย
สวยอ่ะ
ถ่ายให้หน่อยถ่ายตอนทำดิตอนทำดิ
กำลังถ่ายอยู่พี่ก๊อฟเดี๋ยวโดนวีนะ
ตอนทำสิ
นี่อุ้ยพี่ตาบังอ่ะโอ้ย แกงหยอก
นี่อย่าไปเปิดไปปิดห้องเดี๋ยวแม่เข้าไปฉี่
ต้องการอะไร
ก็ไว้ถูกไหม
เออแต่มันดูสวยกว่าไว้ถูก
ก็งั้นอ่ะ
มันดูสวยกว่าไว้ถูกทุกคนค่ะเรียบร้อยค่ะ
เหรอไหนขอดูกับกระจก
อุ้ยสวยอ่ะเจ๊
ทุกคนค่ะเรียบร้อยค่ะดูวุ่นวายดีไหมคะ
วุ่นวายเลย
ทุกคนดูมันดูวุ่นวายดีไหมคะ
ทุกคนสวยว่ะ
ไม่วุ่นวายเลย
ทุกคนมันดูวุ่นวายดีไหมคะแต่
ออร่า
ดื้อตรงผม
ชีวิต นะครับบ้านมีกันแค่นี้แหละพี่วุ่นวายหน่อย
เออ ใช่ไหมเพราะเสื้อมันดูไม่แหลกบูสไง เพราะว่ามันดูมีแบบว่าลูกไม้ที่ดูแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดึงดิมันวิก
โอ้กล้องพี่กอฟก็น่ากลัว
เมื่อกี้แบบหลุด
พี่กอฟต้องยืดขาด้วย
ไปงานศพครับพี่
เออนั่นแหละ
ใช่วุ่นวาย นี่แหละกระเทยอยู่เยอะเอิญเยอะพี่วุ่นวาย
ไม่ได้กดหัว ไม่ให้มันสูงเกิน
โอเคไม่เลิศว่ะ
รองเท้าดำ
ดี
หล่อมากขอบคุณครับ
อยู่ตรงไหนจิอยู่ตรงไหนนี่หรอ
รองเท้าดำรองเท้าใหม่อยู่ไหนตารองเท้าดำอยู่ไหน
อยู่ในกล่องตรงนั้นแหละ
นี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวสิ
ไม่ใส่มันจะได้รู้
โอ๊ย
มาละ เห็นมาละ
เฮ้ยเลิศอ่ะเจ๊
เข้าเลย
ชมทุกคำอ่ะปกรณ์
ป้าดูสวยมากเอาจริงๆสวยกว่าทุกชุดเลย
ใช่ฟอร์ดยังไม่แต่งตัวเลยคนอื่นเขาเสร็จกันหมดแล้ว
ก็ใส่สีดำ
จริง สวยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยออกไปโหนกระแสแบบนี้สักลุกได้ไหม
ฮะ ลุกคุณนายนะ เอาจริงดิ
เนาะสีดำนี้เนาะสวยแต่ว่าจะเปลี่ยนแล้วก็ดูเป็นอย่างอื่น กางเกงดำอะไรอย่างเงี้ย
คนเยอะครับคนเยอะ ที่ขอบคุณครับ
เอ้ยพี่ตาสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
Mission complete
สวัสดีทุกคนครับ นี่ต้องอย่างนี้ด้วยนะ ห้ามมองหน้า ห้ามมอง
แล้วก็ใส่ไอ้นั่นหน่อยนึงแหวนนี่
งานศพครับงานศพพี่
ใส่
เอออันนี้
มีแหวนมุกไหม
เออแหวนมุกเลยเหรอ
มีแหวนมุก
ไหนที่ใส่ไหมอีกทีนึง
แบบเพชรอะซื้อแล้วก็ไอ้นั่นนะ
เมื่อกี้เขาเดินออกมายังไง
ถ้ามีแหวน
เดินอย่างนั้นแหละ
แบบนั้นแหละ
มุกอะใส่
เดี๋ยวกลับกล้องก่อนอุ้ยสวัสดีพันกว่าคน
ไม่แต่เดี๋ยวเดินไปตรงนี้
พอพี่ตาเข้ามาพันกว่าคนเลยเหรอเอาดีๆชอบดูแต่คนหล่ออ่ะให้ดูหน่อยอ่ะ ประกรณ์ชมแฟนอยู่ใช่ค่ะ
Mission complete ยังพี่กอล์ฟ
สวยตายแล้วท่านผู้หญิงตัดแคมรูน สวยมาก
ยิ้มไม่ได้เพราะว่าชุดไว้ทุกข์อยู่
ใช่ห้ามยิ้มค่ะเราต้องยิ้มในหน้าภาษาโขนเรียกว่ายิ้มในหน้ายิ้มเหมือนไม่ได้ยิ้มแต่ยิ้มเยอะๆอย่างเงี้ย
ต้องยิ้มแบบเบาๆ ไปเปิดประตูสินายปอด
<laughs> ในปอดเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย อาจารย์ขาฝนตกขาไปไหน
อันนี้เดี๋ยวเปิดประตูส่งวิดีโอตั้งๆโอเค
สวยชุดไหนๆก็สวยโอ้ยอย่าไปหาชมหาว่าหาอะไรเดี๋ยวหนูจะไปตรงนู้นด้วยเดี๋ยวไปตรงนู้นด้วย
เอาไป
อ่ะพร้อมเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปิดประตูนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้
อ่ะเรา creator พร้อม
ทุกคนมาหมดเลย มาค่ะเหล่า creator พร้อมงานที่ไหนคะวันนี้งานขาวดำค่ะไม่ใช่งานไลฟ์
2 3
ว้าย
ฝนตกอ่ะสวยปุ๊บฝนตกเลย ฝนตกต้อนรับเลย
ไปล้างหน้า เนี่ยก็ล้างหน้านอน
ไม่ต้องไปแล้วฝนตกค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่วัดนะคะนานๆจะแต่งแบบ ไว้ทุกเต็มยศเลยนะเนี่ยถือว่าต้องเป็นคนที่ดิฉันแบบเคารพนับถือมากนะถึงจะแบบแต่งเต็มยศขนาดนี้บอกเลยปกติไม่เต็มยศนะคะ
ทุกคนแคปไว้ได้เลยนะสวย
ปกติแค่ครึ่งยศ
นี่ แล้วดูเหล่า creator ทั้งหลายแหละ
งานศพเราเธอจะแต่งไหม
เอาได้สิ
พูดเล่น
เดี๋ยวบทชี้ให้เลยบทพระให้อีกรอบนึง
พูดเล่น พูดเล่น
โอเค
ไปค่ะไปค่ะไม่ได้นอน <laughs> เดี๋ยวกลับค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยหล่อว่ะเฮ้
มันลบอ่ะ
ยหล่อว่ะ
ถ่ายไปถ่ายเลย
เฮ้ยหล่อว่ะ
แล้วเสียงพี่ก๊อฟอ่ะ
อ่ะงั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาโทรศัพท์เธอเลย
งั้นเอาใหม่
เออพี่กอฟ
แล้วแคมรูนอะไรอ่ะฉันจะเดินออกมา
เรื่องเลยโอ้
เบื่อว่ะ
บอกแล้ว
เอ้ยเอ้ยหล่อว่ะเอ้ยหล่อว่ะ นุ่งกระโปรงสวยกว่ากางเกงไม่ค่ะวันคือกางเกงอ่ะมันทะมัดทะแมงเวลาไปทำออกงานหรืออะไรใดๆแต่กระโปรงวันนี้ก็คือเราไปงานขาวดำก็ต้องใส่กระโปรงค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะใส่กระโปรง
ข้างนอกเงียบแป๊บนึงนะฉันจะถ่าย
สรุปจันจะเดินเข้าหรือจันจะเดิน
เดินเข้าเดินเข้า พร้อมแล้วบอกนะ ได้ไหม Mission complete แล้วนะคะวันนี้ชุดตามแบบ
ยังค่ะพี่ตาแต่งแล้วเนี่ยชุดดำแต่เหลือพี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดเนี่ยไม่ได้แต่งก็เดี๋ยวประมาณ
ปกรณ์ไม่ใส่ชุด
ใช่เดี๋ยวเขา ก็จะใส่ไปค่ะคุณพี่ค่ะคงไม่ได้ใส่ชุดนั้นหรอก
เนี่ยสองกล่องเลย6,000อ่ะ
ใช่แต่ว่า